สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาอัปเดตบวบหน่อยค่ะ นี่คือบวบหอมนะคะ เนี่ย ไม่รู้จะติดให้หรือเปล่า ก็มีลูกทุกข้อเลยเนี่ย มีลูกอยู่ทุกข้อเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ก็กลัวจะโดนเพี้ย เนี่ยแบบนี้ก็โดนเพี้ยไปแล้วเนี่ย มีลูกนี้รอดอยู่ลูกหนึ่ง ดอกสวยๆ ก็มีลูกอยู่ข้างบนนู่นอ่ะ โอ้ย้อนแสง ดอกเยอะอยู่ ดอกก็เยอะ ลูกก็เยอะอยู่ แต่ก็ต่อสู้กับพวกแมลง เนี่ยดูน้องเต่า น้องเต่ากำลังเดินอยู่ เต่าอะไรตัวไม่เหมือนกัน เนี่ยตัวนี้กลมๆ ดูใบก็กลมไปหมดแล้ว <laughs> เป็นรูพรุนไปหมดแล้วอ่ะ ลูกก็ออกเยอะอยู่ แต่ก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเนาะ ต่อสู้กันหน่อย ดูน้องเต่า เนี่ยดูดูนี่ เนี่ยโดนแทะไปหมดแล้วเนี่ย พอได้ฝนก็แตกยอดเยอะอยู่ แตกยอดออกลูกอยู่ แต่ก็ตัวแมลงเยอะค่ะ ตัวนี้ยังไม่เป็นเต่า ยังเป็นหนอนอยู่ กำลังแทะใบ สนุกสนาน <laughs> ดู เอาแบ่งๆกันกินไปก่อน ให้เขากินใบนะอย่ามากินลูก เดี๋ยวเรากินลูกให้เขากินใบไปก่อนเนาะ ขอให้รอดสักหน่อยเถอะ ดูดอกเหลืองอลามเต็มเลย บวบ ปลูกบวบหอมหน้าฝนครับเพื่อนๆ แต่เราไม่ค่อยได้ดูแลมากเนาะ เราต้องทำงาน จะต้องเด็ดใบทิ้งเนี่ย ใบเก่าๆใบที่เกะกะ เป็นที่ซุกซ่อนของตัวแมลงเนาะ ใบที่เขาออกใหม่ก็ดูสวยๆอยู่แต่ใบเก่าๆน่ะพรุนไปหมด วันนี้ก็แค่มาอัปเดตบวบหอมนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ดอกเยอะสวยมาก